องสี่หก
แล้ว
เพิ่นสิเฮ็ดหกทุกเสาบ่ให้
โดย
อืม ไม่ตอกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ว่าวินดี้เข้ามาอยู่บ่ อ่าเด้อ ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายกับสบายดี และสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเปิดภาพมากะเนาะ อ่า ไม้เต็ม วางงางอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นไม้ ทางเฮือนน้องปลาพี่น้องเอ้ยเอ้าก่อนอื่นกะ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีเบิดกุสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาวบ้านป่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังอยู่หมู่บ้านสะแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย กะ จะได้พากันเดินทางกลับในมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะกะทางบ่าวจันทร์บ่าวบุญเพิ่นสิได้ เก็บการเก็บงานเคลียร์สถานที่เรียบร้อยเนาะอ่าไว้รอบหน้ารอบในพากันเดินทางขึ้นมาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ในรอบนี้ก็คือสิสั่งไม้สั่งตอกมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะไม้จังจะไล่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเรือนของน้อง ออนแม่ลูกสามและเรือนน้องแซ่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันทร์กับบ่าวบุญเพิ่นได้รับรับตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ มื้อนี้ก็เดินทางกลับภูมิลำเนาแหละพี่น้องเพราะว่ามาหลายมื้อหลายเว็นเนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิตั้งมื้อใดเด้เนาะเรือนชานไม้ตอกของน้องออนมาเบิดแล้วบ่ อ่าแล้วก็ไม้ตอกของน้องอัน ปลายแหละพี่น้องมาเบิด ทุกอันแล้วบ่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันตามเบิ่งน้องเพิ่นเนาะ มาครบแล้วพร้อมสิตั้งได้มื้อใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าตัดภาพมาบัดนี้ก็ มาเบิ่งหม้องนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นทำความสะอาดสะอ้านต้นกล้วยนี่ก็ อ่าเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ตัดลงพี่น้องเอ้ย เอาจ้ะพี่น้องเอ้ย มีแต่เนาะไป <coughs> หาทาง น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ตัดลงเลยพี่น้องต้นกล้วยเนาะ เอาไม้พี่น้องเอ้ยไม้หวานบ่นี่พี่น้องเนาะเฮาก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยว กล้วยเพิ่นก็คือถิ่มเลยเนาะ อ่า เอา กินนมอยู่บ่ ยังกินนมอยู่บ่ อืมเอามาว่าน้ำในเด้อ ไป
มันละ
พี่น้องเอ้ย เอาสบายดีเด้อทั้งน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาดีล่ะโดยโอ้ทำความสะอาดบ่ล่ะ
สบายดี โดย
<coughs> เฮ็ดมื้อใดนะ ทำ
ถ้า
บ่อันทำความสะอาดแล้วมื้อใดนี่ไปมาพี่ก็ได้ล่ะ
มื้อนี้
มาพี่ก็ได้อ๋อ อ่าเฮ็ดเฮ็ดมานี่ได้บ่นี่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยไผไผเป็นคนบุกเบิกลงนี่
ผัวเฮา
ผัวเจ้าเองผัวเจ้าบ่นี่
โดย
โอ้ยังน้อยอยู่ผัวกันเนาะ <laughs> จักปีนี่
โดย เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้อีกบ่ได้ถามผัวว่าว่าผัวอายุจักปีบ่เคยถามกันบ่
บ่เคย
โอ้ <laughs> เออจักคนจะลูกเจ้าน่ะ
ลูกเฮาสอง
อ้าเตอเอากันไว้ดีพี่น้องกันเนาะเอาแต่แล้วจักปีได้จะอยู่กับผัวเจ้า
ห้าปีแล้ว
อันกับผู้นี้นะ
โดย
อ๋อผัวเราก็คือยังน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ยังหน้าตาดีอยู่เนาะ อ่า ทำความสะอาดพี่น้องเลย มื้อใดเพิ่นสิเฮ็ดให้
เบาเลยเบาได้ตะปูทาตะปูก่อนแล้วซื้อตะปูเฮ็ดเลย
ทาตะปู
โดย
อ๋อ ขนาดเฮือนเท่าไหร่นะฮู้อยู่บ่
ค่าเขาซื้อไม้นะ
แม่บ่อันความกว้างความใหญ่ความหอมเฮือนเจ้าน่ะเท่าไหร่ เฮาบ่ฮู้
<laughs> เอาบ่ฮู้
<laughs> เอาเพิ่นบ่ได้แจ้งบอกเจ้าว่าซะ เพิ่นต้องเว้าติในคลิปเพิ่นต้องบอกเจ้าว่าขนาดเฮือนเจ้านี่ข้อยสิเฮ็ดให้เท่านั้นเด้อเฮ็ดให้เท่านี้เพิ่นก็ต้องเว้าอยู่ติ
ว่าไม่เอ้ยเสยเม็ดดงไห้อะ
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเอามาพี่ก็ได้เนาะ
เฮาถามผัวเฮาก่อนผัวเฮาฮู้
อ่า พี่น้องเอ้ยไอ้ทั้งผัวบ่มานี่ก็ได้ล่ะอืมยังรออยู่เนาะพี่น้องยังน้อยหนึงตัว สบายดีสบายดีโดยสบายดีเนาะจักปีแล้วเจ้าน่ะ <coughs> ประมาณสิบเจ็ดปีบ่
สบายดี ภายในสิบเจ็ด โดย
โยยังน้อยๆหนึงพี่น้องยังเป็นหนุ่มอยู่ตัวนี่เนาะยังรอได้ลูกสองคนแหละ
โดย
ป้า สิบเจ็ดปีได้ลูกสองคนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากะ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยขนาดเฮือนเท่าไหร่เพิ่นได้บอกอยู่บ่
เอาซ้ำเก่า
ซ้ำนี่บ่
โดย
อันนี้มันมันเท่าไหร่นี่นะ
ได้หาเม็ด
ได้ได้แทกอยู่บ่
ได้หาเม็ด
ห้าคูณสามคูณสี่บ่
โดย
ประมาณนี้บ่พี่น้องคำทำในเนาะอ๋อ ไม่มาครบเบิดแล้วบ่น้อง
ครบแล้วเหรอ
มีแต่รอถ่าตั้งมือตั้งบ่
โดย
เพิ่นรอหยังตอนนี้
รอเช้า
ฮะ
รอเช้าตัวหน่อย
เศร้านะสู้มีตะปูป่า
เสายังมาบ่ครบบ่
โดย
ยังขาดอีกต้นนะ
นี่เช้า
เศร้าซีก็ยัง
อ๋อ
ไม้กระดานก็ยัง
บ่อนสังกะสีเอาไว้ก่อนก็ได้นะพวกไม้พวกหยังมันมามามาครบแล้วบ่เสามาจากเสาสองสี่หก
ครบแล้วเช้า
เพิ่นสิเฮ็ดหกหกเสาบ่ให้
โดย
อืม ไม่ตอกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องกันเนาะ มื้อนี้ว่าวินดี้เข้ามาอยู่บ่
ยัง
ยังบ่ได้เข้ามาบ่มื้อนี้
โดย
อ๋อเจ้าเฮ็ดเองเลยนี่ เจ้าทางผู้เดียวเจ้าบ่นี่
โดย
เออ อ่าทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้เป็นของเจ้าอยู่บ่นี่
ของแม่ย่าเฮาหมด
ของแม่
อืมประมาณนั้นยังว่าสีหนองอันหนึงนะพี่น้องให้มันเปลี่ยนเนาะเพราะว่า
โดย
เวลาสร้างประเทศเฮือนซ่านน่ะมันสิได้เฮ็ดสำบาย
โดย
เวลาเพิ่นเฮ็ดเฮือนซ่านมันจั่งบ่ต่ำกิ่งไม้กิ่งตอก สร้างบ่อันตรายหั้นแหละเนาะ
โดย
ว่าง่ายๆก็ได้พากันกินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินกะทิ
ฮะ
เฮากินกะทิ
กินข้าวกะทิน
โดย
กินข้าวกับ
ผัวเฮาตัด มากะทินี่เฮากิน
โอ้ กินแล้วอยู่บ่
<laughs>
<laughs> เอ้อเป็นอะไรแค่นี้แล้วบ่เจ้าตอนนี้
ไข่ๆ
<coughs> อันที่ว่า อันขาดเลือดขาดหยังแค่นี้แล้วบ่
เออ
มีแฮงแล้วบ่บัดนี้
มีแฮงหน่อยนึง
อืมมีแฮงน้อยหนึง <laughs> มีแฮงน้อยเดียวแท้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแฮงหลายๆได้ไหมเนาะ
<laughs>
อ่ะมีแต่ว่ายินดีนำทั้งน้องเด้อ
โดย
โดย
ยินดีนำทั้งน้องสองคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิได้ตั้งเฮือนตั้งศาลแล้วบัดนี้เนาะ ก็ รอมื้อรอยามพี่น้องเอ้ยเนาะที่เพิ่นสิได้ปลุกพี่น้องเอ้ย ดีอกดีใจนำที่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นซอยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า ดีอกดีใจนึกว่าผัวเพิ่นนึกยังน้อยอยู่ซะเนาะพี่น้อง
น้อย
เจ้านี่จักปีเจ้าเจ้า
เฮาได้แล้วสิบเก้า
แปดเก้า
สิบแปดสิบเก้าเนาะ
โดย
อืมอยู่ร่วมกันมาห้าปีเลย
โดย
โดย
เอาเมียแต่น้อยเลยบ่เจ้านี่
อายุสิบห้า
เอาตั้งแต่สิบห้าปี
โดย
อ้าว
นี่ผัวเฮานี่แหละหาเขา ไปรับจ้างเขาซื้อตลอดแต่เขา
ฮะ
ผัวเฮาน้อยๆนี่ไปรับจ้างเขาซื้อตลอดเขา
สองสามมื้อแล้วขึ้นโกยมื้อนี้เราพัก
อืมเพิ่นให้มื้อเท่าไหร่น่ะน้อง
มื้อละแสน
มื้อละแสนก
โดยิ
นข้าวเราเองบ่
กินข้าวนำข้าวเขาให้สามพันแต่เราบ่อยากกินข้าวเอาไว้เงิน
เขาเฮาเอง เฮาประหยัดเฮาเมื่อ
เพิ่นให้ค่าข้าวสามพัน
โดย
อืมจ้าจ้าไปจักโมงอะน่ะ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงฮอดค่ำบ่
หกโมงแหละมื้อ
ป๊าขึ้นกล้วยขึ้นรถใหญ่ๆบ่
โดย
อ๋อขึ้นซื่อๆบ่
ขึ้นขึ้นใส่รถ
อืม ป๊าเตอหนักเลยเนาะกล้วย
รถลากนั่น
เออ
รถใหญ่
เต็มรถนั่นสิได้เมื่อ
เต็มรถทั้งในเมื่อ
โดย
โดย
คันบ่ได้เต็มโกยบ่ได้เมื่อ
อ๋อ
เมื่อยแห้งเมื่อน้ำก็บ่อาบข้าวก็บ่กินมันเมื่อยแห้ง
<laughs> มันเมื่อยแฮงเนาะบ่อยากหยังเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เออเอ้าพอเข้าใจอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ขึ้นกล้วยบ่ยาวเคยเคยเคยไปขึ้นคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ไทยเนาะ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยหนักเนาะ อ่าข้อยว่ากล้วยกับเจ้านี่ก็ส่ำกันแล้วจักเนาะ บีกล้วยกับคนพี่น้องก็ใหญ่ส่ำกัน
สำคัญ
<laughs> เออ เอาหยังก็อย่าเราอดเอาเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นซอยก็ ตั้งอกตั้งใจเนาะ
โดย
อ่าประเทศเฮือนชาติให้แล้วก็มีแต่ทำมาหากินทั่วไปแหละคนเฮาบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
อืมดำเนินชีวิต อ่าครอบครัวไปแต่ละครอบครัวมันเนาะ อ่า บ่มีหยังอันว่า ชนะความดีได้เนาะความขยันได้พี่น้องเอ้ยถ้าเราขยันเนาะความจนจั่งใดก็อาจจะทุกข์อยู่แต่ก็ทุกข์บ่หลายพี่น้องเอ้ยเอ่อเข้าใจอยู่บ่อ้ายบ่
เข้าใจ
ใจ
อืมเอาพี่น้องลูกเจ้ายังกินนมยังอยู่นี่
ยังกินนมนมเขาให้
กินนมเฮา
อืมบ่ได้กินนมเจ้าบ่
กินนมเฮาฮะ
กินนมลาวแน่
กินนมเฮานะกินนมเขาให้
อ๋อ
บัดเราไปหาหน่อไม้กินนมกล่อง
โอ้เพราะว่ากินนมแม่หลายก็บ่ดีเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นขาดเลือดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเจ็บโซเนาะ
อืม
อ่าเอาซะยินดีนำเด้อเนาะ
โดย
อ่าเรื่องเงินเรื่องซานเดี๋ยวเอามาเอาข้าวต้มขนมนำข้อยก็ได้เดี๋ยวข้อยสิเอาข้าวต้มขนมให้พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ่าน้องปลาพี่น้องเอ้ยมาก็ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยที่บ่ยาวเออครั้งที่สองเนาะสัมภาษณ์เราครั้งที่สองเลยพี่น้องเอ้ยแบตก็เบิดพี่น้องเอ้ยบาด
นะที่ของเนี่ย
เอาปันกันกินเด้อ
โดย
บ่ดวงบ่หลายเนาะปันกันกิน
ขอบใจเด้อ
อ่า <coughs> บ่ขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคไปซะเนาะ
โดย
แต่ไปเบิ่งแม่ลูกสามก่อนใส่ตึบต่ำตึบต่ำอยู่เนาะ
แม่เล็กน้อยเห็นยกอยู่เมื่อกี้นี่
อ๋อ เออ
จะสิรอดบ่รอด
มีหยังบ่รอดอ่ะ
คิดแล้ว
อ๋อคอมเมนต์บ่
ให้เด็กน้อยออกก่อน
ออกบ่บ่
ให้เอื้อยของมา
บ่ได้เนาะ <laughs> เพิ่นเปิดมา
ไปช่วยกัน
เพิ่นมาซอยเวียกก็ไล่เพิ่นออกมันก็บ่คืออีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
ไปจีดอก
ในดักพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคโอเคซะเนาะโดยโดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเยี่ยมไปยามเมืองเราก่อนเนาะอ่า <coughs>
เอาเอานั่นเด้อไว้ได้จัง
อ่าพี่น้องเอ้ยใส่ตึมต่ำตึมต่ำอยู่เนาะทางแม่ลูกสาวน้องอ่อนพี่น้องเอ้ยเออเป็นอะไรเป็นตะแล้วอยู่บ่มื้อนี้เอ้ามะขามมะขามลกเนาะเออโอ้เด็กน้อยร่วมด้วยช่วยกันสบายดีน้องเออเมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยแล้วเนาะ
สบายดี เด้อ
ใส่เลยต่ำต่ำเลย
ขออนุญาตเด้อ
เอาเลยละ <laughs> อ่าเลยลูกหลานบ่มาซอยนี่
เด้อ
อืม
เด็กน้อยในบ้านนี้
โดยครับ <laughs> อ่ะทำความสะอาดสะอาดเนาะแขกไปมาคือทางชุมเฮามาถ่ายคลิปถ่ายทำเนาะเบิ่งกะมันกะสะอาดสะอ้านขึ้นเนาะอ่าใครก็อยากเข้ามาหาพี่น้องเลย สะอาดจ้านตาไผก็อยากเข้ามาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
เข้ามาแล้วมันสกปรกหกเหือไผก็บ่อยากเข้ามาพี่น้องเอ้ย เออสะอาดสะอ้านดีพี่น้องเอ้ยบาดนี้ มะขามส้มบ่นี่
บ่มาคำ มาคำหวาน
มันสุกและบานบ่ อ๋อบ่ต้องตัดเบิดกะยะซะ <laughs> เออสุก
เราตัด แถวนี้แถวนี้เราจะเอาไว้กินอย่างนี้
โอ้แม่นแน่เนาะ
มันหวานเลย
หวานบ่ขามนี่นะ
โดย
เขาคอยเบิ่งหมากมันก็เป็นตะหวานอยู่เนาะ
โดย
เออ หากตอนยังดิบยังส้มเนาะ
บ่ได้ส้มบ่ หวาน
ดิบกับหวานบ่
หวานบ่ได้หวานแห้ง
อ๋อ นอกจากมันสุกแล้วหวานบ่
โดย
เออมีหยังได้สายคอมาได้ใช่
แจรถเฮาเฮียนเมื่อกี้นี้
เฮียนเป็นแล้วบ่
เป็นน้อย
เป็นได้นึง <coughs> ผัวไปใช้มื้อนี่
โดย ผัวเฮาลงแต่ตัดนี่ก็ผัวเฮาไปพักผ่อน
อ๋อผัวบ่ตันให้นี่
โดย
โอ้
แต่ผัวเฮาเจ็บตีนเด้
ผัว
ลงลงแต่ แต่เจ็บตีนแบบนี้เลยกับผัวเฮาไปซื้อยา
อ๋อ
ซื้อยามันดงนี่กับผัวเฮา
เป็นหยังคือเจ็บนะ
เจ็บผัวเฮาลงมัน มัน เป็นตีนแบบนี้เลย
อ๋อเขาเรียก <coughs> อ่า ขาพริก
โดย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นว่าขาพริก อ๋อลงอยู่เด้ลงขาลงแฮงก็ดีบ่
ลงบ่ได้แห้งมันมันมันฮอดมันสุด
อ๋อบ่คือบ่เคยเห็นผัวเจ้าเทื่อเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย <coughs> ไปตลอดผัวเรานี่บ่ยังบ่ยัง บ่ยังยังบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยผัวเราก็ได้เนาะ อ่าแล้วล่ะบ่บัดนี้กวาดแล้วแหละทำความสะอาดกวาดโลด อ่า <coughs> เด็กน้อยมาซอยกันพี่น้องกันเนาะ
ค่ะ
ซอยกันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ย คนละไม้คนละมือเนาะ เฮ็ดเฮ็ดพี่น้องกันเนาะ แล้วก็มันแห้งแล้วก็จังจูดเนาะ อ่า คาดที่ว่าจันซื้อมาให้มื้อนั้นได้จ้ะ
เล็กน้อยมัน
อืม ต้องใช้คาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะสั่ง สั่งบ่มันสั่งบ่อันว่าแพ้แห้งเฮา แล้วเพิ่นก็สิได้ปลูกเรือนปลูกซานให้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไม้ตอกเรือนซานเรา ในรอบนี้ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ไว้รอบหน้ารอบในพุ่นแหละ เฮิบอืม หน่อไม้ยังนี่อันน้องออน
หน่อไม้เขาปลูกมัน
หน่อไม้หวานบ่
แซ่บนี่หน่อไม้นี่แกง
แซ่แซ่บบ่
โดย
เออ บ่บ่แม่นลุงเฮิมนะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย กำลังทำความสะอาดแล้ววินดี้ สบายดี
โอ้สบายดีเด้อ
โดยโดย
อันเชียวเครื่องไปให้แม่เขียนหน้า
เนาะ ไผเขียนนะ
ฮะนี่ใช่หลัง
อันผู้ที่ถือผ้าบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่มาแล้วพอดี มาถ่ายเพิ่นให้ผู้ใหญ่เพิ่นอยากว่าบ่แม่นผู้นึงอีก ผู้อันแล้วยิ้มยิ้มแขวออกน้อยหนึงอะนะ อืม
จักยันบ่ยาวยังบ่ได้เคยไปถ่ายไปจักเนาะ
บ่บ่ยังยังเงินสองหลังไงดิ
โอ
หลังนี้กับหลัง้นั่น อืม
ยังยังพี่น้องเอ้ยแถวว่าบ่ยาวยังบ่ได้ไปจักเทื่อ
เอาถ้าจะให้บ่เหงาถ่ายก่อน
โดยโดยแล้ว <coughs> ใกล้สิแล้วแหละบ่วินดี้เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เนาะอ่า
เดี๋ยวเอาเครื่องไปให้ทางคุณก่อน
โดยโดยโดย เอาพี่น้องเอ้ยทางบ่าววินดี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาพ้อกันเนาะ อ่าพอเจอกันพี่น้อง อึบ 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 โอ้พี่น้องเอ้ยขี้ดินเนาะ <laughs> เอ่อค่อยๆเฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มันอยากเปียกเนาะน้องออน ถ้ามันบ่เปียกนี่คือสิเฮ็ดได้ง่ายอยู่เนาะ มันจะเปียกพี่น้องเอ้ยมันได้อ่า เนี่ย ถ้ามันแห้งนี่เขาจะสิกวดได้ง่ายๆ เออเด้อ
ไอ้พวกอันนั้น ไอ้พวกเราเนี่ย
ฮึบ อ่าเด้อ ฝนตกลงมาบัดเอ้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ฮ้อนบัดนี้โอ้เป็นอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอันว่า เฮ้อ มื้อนี้จะโรยกับหยังแล้วน้องอ่อน
นะ
จะโรยกับแกงหน่อไม้บ่มื้อนี้
บ่กินกับปลากระป๋อง
<laughs> ปลากระป๋องบ่มื้อนี้เออนึกว่าแกงหน่อไม้อีกเนาะเอาวันเอาไว้
วานนี้แกงหน่อไม้
ฮะ
วานนี้เรากินแกงหน่อไม้
แต่ว่านี่เนาะอืม
เดี๋ยว
เอายินดีนำท่านน้องอ่อนเด้อเด้อเนาะ อ่า สิเมื่อแหละเฮากะมื้อนี้ สิกลับเมื่อแหละเนาะ บ่มีหยังมาต้อนมาเยี่ยมเบิดแล้ว
บ่
เบิดแล้วเครื่องนะ
เดี๋ยวบ่มาเยี่ยม เฮาดีใจแฮง
<laughs> มาเยี่ยมก็ดีใจบ่อืม
เด้อ
จ้าจ้าพี่น้องกันเนาะมีแต่ว่า สิพากันเดินทางกลับเมื่อแล้ววันนี้เด้ออ่า มาบะรอบหน้ารอบในให้มันสะอาดสะอ้านเด้อ <coughs> ให้มันเปลี่ยนนะเพราะว่าคือว่าย่าเว้าเนี่ยว่า ถ้า พื้นที่เจ้าสะอาดสะอ้านเทือนซ่าสะอาดสะอ้านไผก็อยากมาเยี่ยมมายามเด้อ เข้ามาแล้วสกปรกปินมินเน่าไผก็บ่อยากมาใกล้เลยเนาะพี่น้องเอ้ยให้สะอาดสะอ้านภาษาลูกเจ้าให้แต่มีแต่ว่า เอาเงินให้ไปซื้อ น้ำในให้เด็กน้อยกินแน่นี่เนาะกวดพี่น้องเอ้ยอะ
ขอบใจ
โดยโดยโดย อ่าเพิ่นมาซอยซื้อน้ำ ซื้อขนมใส่เพิ่นในคนละห่อ <laughs> เพิ่นมาซอยเนาะลูกหลานพี่น้องเอ้ย ไปเด้อเถอะเด้อไปป้าก่อนเด้อวันนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะไปป้าก่อนเด้อบ๊ายบายสบายด
เฮาขอบใจีเจ้าเด้อ
โดยโดย
เฮาอยากขอบใจเฮาขอบใจเจ้า
บ่ยาวเด้อเฮานะ
หลายๆบ่าวยาวเด้อ
โดยไอ้ยาวก็ได้
ให้ บ่าวยาวเมื่อปลอดภัยเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรง
โดยโดย
ขอให้เจ้าไปใส่มาใส่ก็มีคุณฮักคุณแพงเจ้าเด้อ
โดย
ขอให้เจ้าไปใส่มาใส่ก็ให้รอดปลอดภัยก็ให้ครอบครัว ยา บ่าวยาวก็ให้ครอบครัว
อืม
แข็งแรงเด้อ
โดยเอาพี่น้องเอ้ยเราเว้าบ่เป็นแต่เราก็พยายามอยากเว้าเนาะ
เด้อ
บ่เป็นหยังเนาะดีดีดีพี่น้องอย่าเบ้าไปป้ากันเลยเถอะเด้ออ่าพี่น้องเอ้ย ลูกเราให้เลยอยากกินข้าวแล้วไปจักเนาะเอา ยินดีน้ำเพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพื่อนก็สิได้เฮือนได้ซ่านแล้วเนาะ มีแต่รอแต่ไม่แต่ตอกก็สิได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยโอ้มะขามนี่มะขามบานนี่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย เห็นความมันว่าน้องอ่อนว่าอยู่มะขามนี่พี่น้องเอ้ยขามหวานเนาะ ฮะ บอบอน้ำมาจันน้ำกันขอบใจไปเลยขอบใจ เอาน้ำมาจันก็ได้เนาะ อ่าต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดคู่สู่สู่คนพี่น้องเลย เนาะ ยกดีใจน้ำน้องเพิ่นในไลน์ก็ ขอขอบคุณขอบคุณแทนน้องเพิ่นเด้อจงอยู่ดีมีแฮงทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยทางปัวเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามใดๆกลับขอโทษและขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี